โอเควันเดียวไว้ผมมีมาเล่นเรื่องโฟนน้องเกมก็พี่หมีแล้วคนดูอีกคนหนึ่ง
แบบนึง
พร้อมนะสี่คนแล้ว
ฟานซิสโอ้ต้องเล่นฟานซิสเลยนี่
พร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังกดเลยกดเลย โอเคลุย
อีแลน อีแลน
ช่องผมนี่ ช่องเก่าผมคนดูไอ้แม่คนติดตาม1,000นี่ไม่มีคนดูเลยสักคน
นี่ตัวอย่างนี่ซองกีเนี่ย1,100เนี่ยไม่มีเลย
เย้โอ้โหแล้ว
อ๋อผมทำมา 3
ช่องเก่าไหมช่องเก่ามา20,000
ตามตึกโต
กว่าโดนแฮ็ก
โห
สวย ช่องนี้โดนแฮก สวย
20,000 กว่าโดนแฮ็ก
เอากูหยิบไงวะ เอา
ตัว E ตัว E
โอเค ไม่เป็นไร
ลืมแม้กระทั่ง
เฮ้ยอย่าบูลลี่ดิ
อืมอืม
อะไรบุรี
อย่าบูลลี่
แต่ว่าเรื่องศาสตร์มันเดิมปะวะ
บุหรี่ก็มา
บูคือ
อืม
ไม่ใช่31แหละ31เคาน์เตอร์
อ้าวเกือบตก
ไป
อือ
อุ้ย
อือ
หัวขาดโอ้โห
เว้ยเวอร์ ถ้าเป็น Free Fire อ่ะว้าวเวอร์ โอ้ย
ไปนี่บอกคมๆเลย
อะไรใครมันจะอ้วกวะ
ไม่ใช่ผมแน่นอน
ถูกปะเนี่ย
ผิดทางฮัลโหลสวยอย่ามากลาง
สวยสวย
โน่นข้ามสะพานนู่น เขาไม่เล่นนะเนี่ย สารแรกเฮ้ย บูมเมอร์เต็มหน้าแตกใส่หน้า
อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำกรดน้ำกรดน้ำกรดอ่ะน้ำกรดน้ำกรดออกดิออกดิ
อาปืนอุ้ยอุ้ย
เออสเปกเตอร์ มันมีชื่อบอกด้วย
ไอ้นำเลยนะไอ้นำก่อนเลยนะเฮ้ย
ไอพีพีมันนำก่อนตลอดไ
ไอ้คุณ
อ๋อ
อพี forever
พี่นำไปก่อนนะเฮ้ย
กูยิงตั้งนาน
แม่งดีเอ็
ไอ้น้องเกมอะไอ้นุคุงอะไอ้นุคุงอะ
อยู่ข้างหลัง
นี่ นี่
เสียงโคตรเบาปรับอีกแล้วมาเบาอีกแล้ว
ขอพันยาฟรีไฟแป๊บ เอาเว้ย
โอ้โหอันยา อันคือ
พันคือก็มา
โอ้โคตรเบาเลยเสียงพี่นี่ปรับกลางก่อน
นี่มีเป้าอยู่
200คือแบบ
เฮ้ย
อย่า
เป้านี่มีเป้าอยู่
ยิงเนี่ย
บอกซีเรียสเลยเป็นเกมที่แบบยิงมันๆมากหาไปเล่นดู
เอาดิ
เหนื่อยบอกตรง
อยากเล่นซีเรียสแซม3มาเหนื่อยบ้านอะไรน้องช่วยกันน่ะสนุกกว่า
ภาคสองภาคสองเหนื่อยกว่า
อ๋อโอเคโอเค
ภาคหนึ่งอ่ะภาคหนึ่งอ่ะภาคหนึ่งอ่ะมารู้สึก
อุ้ยอุ้ย
บ้านเหรอ
ผมโดนอันนี้พี่
เอาเฮ้ย
โอเคภาคหนึ่งเดี๋ยวแม่โหลดเอา
เอาเฮ้ย
ไปช่วยเขาหน่อยดิ
เอาขอบคุณจ้า
อุ้ย
ไปช่วยคนซาเลย
นี่มียาไม่ต้อง
ลองไปซื้อภาคหนึ่งมาเล่นดูเดี๋ยวซีแซมอ่ะหัวร้อนสุดๆอ่ะ
เอาเนาะ
หัวร้อนเหรอ
เดี๋ยว
หรือภาค HD Collection เนี่ย
ไม่รู้ดิ ไม่เล่นกับเพื่อนได้เหรอวะ
ภาคแรกเล่นได้ภาคสองก็เล่นได้มันเล่นได้ทั้งหมดแหละ
ถามดูนั่นแหละคำตอบโง่ๆอีกแล้วกูเนี่ย
ตอบโมโมก็มา
พี่ทำไมผมเห็นตัวผู้หญิงใส่กางเกงในอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กางเกงในเปล่าอะ
มอดหรือเปล่า มอด
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมดูว่าวัดออกหรือเปล่าพี่ลองยืนนิ่งๆพี่ผู้หญิงตัวผู้หญิง
ผมไม่
รู้ละ
คุณ CJ อ่ะ
หมายถึงพี่ใช่ไหม
CJ ใช่ใช่
โซอี้
โซอี
โซอี้นี่เป็นในคิวเลนเวลเลต
คิวเลน
แต่คิวเรนเจอร์
ไวโอเลต เอาวีหรือเปล่าวะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
เอาคิวเลนกับชื่อมันเอาวีเลย
ว่าละน้องหมูมันลงมอดอะไรรู้ละ
คิวเรนเจอร์ ไม่ใช่ มีที่ไหนล่ะ เวลเลต
วะมีเอาวีมันมีชื่อตัวนี้ด้วย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อาเจอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ฮะ
บนนี่ safe house อยู่นู้นบน safe house อยู่บน
ถูกใจช่องพี่พีด้วยนะ มีคนเข้ามาเล่นด้วย
เฮ้ย
แล้วคอนเทนต์
อ๋อโอเคโอเค ออกมาแล้วเร็วมากันเร็ว
ในคอนเทนต์เยอะเลยนะ
อ๋อ
เอาปิด
เนี่ยไม่ลงวัดหมดเลยเนี่ยสามคนเนี่ยตัว C เนี่ย C กับ P เนี่ย
<laughs> ใช่แล้ว
เฉย
น้องอะขี้เกียจอะน้องโอ้
โอ้
ออกแป๊บ พอแป๊บน้ำไหล
ลงมัดมันจะตายพี่
แต่ก่อนอย่าเพิ่งเปิดประตูรักษาเลยก่อน
เอานก <laughs> โอ้ยปักขืนนี่อย่าไปเปิดอย่างเดียวขึ้นไปข้าง
ไปก่อน
เอาผมยังไม่เข้าเลย
บนแล้วเลย
ผมลืมพับจออ๋อนี่มาแล้ว
อ่ะลุยเลยนะ
อุ้ยหัวแตก
เอาได้ถ้วยรางวัลแล้ว
อะอ้าว Dead in the water คืออะไร
เออ
ตายในน้ำเหรอ
อุ้ย
โอเค
ลูกซองยัดหัว
โอเค ได้หน้าอย่างนี้เลยเหรอโอเค
บีฮอปบาโล
เชอ
วาโลด้วย
เชอรีฟเชอรีฟ
คนนัด นี่ถูกใจคุณพีพีเต้อะวาโลเขาชอบเล่น
ไปวาโล
อืม
สอนเขายิงหัวหน่อย
เย้ย เออ
ได้
ดู pro player เล่น
ลั่นหัว ไม่
แบบเขาเล็งแต่หัวนะแบบเล็งหัวไว้ก่อน
เขายิงไม่ต้องใช้ scope เลยน้อง
รู้ไงเขายิงคมไงอะโหล
เออก็ยิงคมนั่นแหละ
โนโก
ยิงคมอ่ะ
ตั้งแต่เคาน์เตอร์แล้ว
ฮัลโหลคือ
แต่ผมเล่นแต่ยิงแบบเล็งเป้าเอง
อ๋ออ๋อโอเค
ไม่ลาก
แต่ผมเล่นเคาน์เตอร์แบบผมเจอแต่โปร
โอเค
โฟเหรอวะ
ผมเจอเต็มเลย
เคาน์เตอร์เปิดเยอะไปฮะ ยิ่ง
โอ้
ดีนะ
เฮ้ยติดคือวะมันทำไมไม่ไปวะ
เฮ้ยรอกูด้วย
เฮ้ยรอเขาด้วยดิมาเร็วมาเร็ว
อุ้ย
เอาเฮ้ย
เอ้านั่นไงว่าแล้ว
พี่หมีเออ
แหม
ไอ้คนรักเพื่อนไอ้คนรักเพื่อน
มันคืออะไรวะทำไมซอมบี้โผล่มาวะ
เฮ้ยส่ง นี่
ไอ้คน
เอา
เอ้าโค้ด
วิทย์
วิท
ผมยังงงอยู่เลย
ฮะ
ผมงงอยู่เลยผมโดนอะไร
โดนวิทย์มันขวดทีหนึ่งร่วง
วิทย์มันน่าจะอยู่ในน้ำเลย
one shot kill
One shot kill
นั่นแหละผมโดน Boomer แล้วตกลงมาตรงนี้แล้วผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อนั่นแหละ
แอดลี่
แต่ ผมเห็นตัวผู้หญิงกำลัง ทำยำตัวเองอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอได้เลย
เฮ้ยคิดดีไม่ได้เลยเหรอ
เอได้ชุดกี่เผาเลย
บอกแล้วซ้ายให้อยู่นะ
เออลูกซองลูกซองมีลูกซองเดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้เออ
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้งอยู่หลังแล้วล่วง
เออ เฮ้ยแจงแจงถอยถอยถอย
แทง แทงมานำไปเลยจ้ะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
รอดไม่ได้สวยไม่เป็นไรหรอกผมมีแนวซุปอยู่
อ๋อ
เอา
โอ้ยชี
อ๋อผมโดนอะไรวะ
อ๋อเล่นกระบองนึกว่าอะไร เฮ้ยไอแซคสวัสดีครับไอแซคครับ
วิศวกรอวกาศ
ใช่ ภาครีเมคเขาเล่นจบแล้วเนี่ย
มันขึ้นตรงไหนเนี่ย
เห็นยังนี่
เนี่ย
อุ้ย อ๋อ
รอเพื่อนเลย
วิศวกร
แก่อย่างนี้ยังขึ้นได้อีกเนาะเนี่ย
รอเพื่อนเลย
โอ้โห ขึ้นมาได้ก็ตายแค่นั้นแหละบอกตรง
มีแมงนัมอยู่
อุ้ยตัวอะไรวะหัวขาด
นี่นี่
อุ้ย
เฮ้ยพี่เขาแปลว่าอะไรอ่ะ What
มาชิเต้
เฮ้ย Hunter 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 เสียง
O CPU คืออะไร
อุ้ยสลีป
Hunter
เจลิ
safe house safe house อยู่รถไฟรถไฟ
ผมอ่านไม่ออก
Spitter ไปแล้ว
เอาโดนดึงเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยคุณโค้ดสวย
โอ้ยพี่หมีรีบไปเลยวะไปด้วยไปด้วยไปด้วย
จะรีบไปไหนอ่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวยิงให้
เออ น้องเกมก็ด้วยอ่ะน้องเกมก็อยู่น้องเกมก็อยู่
ช่างแม่งปล่อยเขาตายอ่ะช่างแม่ง
เออ
โคตรเร็ว
โอ้น้องเกมอ่ะ Sheriff อ่ะ
สลิมในอำเภอป้าแปลว่า
ในเฟอร์ก็บ้าแล้วโอ้โหมันเป็นปืนชื่อเลยวาโลยน้องเอ้ย
ไม่มันก็มีบอกภาษาอังกฤษอ่ะ
ก็มันคนละอันกันโอ้
โอ้โหไม่เก็ตเลย
เอ้าไม่เก็ตก็มา
ครับตก
ไม่มีอะไรตรงนี้
โอ้ยแหละ
เอาเราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอขึ้นดิ
หาของเฉย
อ๋ออ๋อ
โอ้ไอคอซีพีอะไรบอกไอคอห้า
ออกหาของมันเฉย
การจอไก่
ขึ้นตามมาทำไมเนี่ยมันแค่หาของเฉย โน้ตไปตรงรถไฟโน้น
ลงไปเลยไหมเลย
เอาติดขื่อดิ <laughs> ติดขื่อ
เอาเน่เน่เน่ที่คือดิเน่เน่เน่ลงไปก่อน
เอาช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนเออ
เออ เออ พี่เอกพี่เอกเอาเออ
โง่
อ่า <laughs> น้องเกมอ่ะ
พวกซอมบี้ชั้นต่ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Spitter
จ้าจ้าอะไรเนี่ยกระทะโคเรียคิงจ้า
ถังไง
เยอะยิง
เกมมันยิงคามือไม่ได้ เกม มัน
headshot headshot
ยิงคามือไม่ได้ ถังน้ำมันอะ
มีคนมาเม้นอะไรกระทะโคเรียคิง
.exe ด้วยนะ
อุ้ย
.exe
เอาไปกินระเบิดเอาไป แจกให้เจอเนี่ยดูเอา
ตูม
Charger เนี่ย
อุ้ย
สวยลงไปก่อนเลยสวย
เฮ้ยแต่ไม่โดนตัวนั้นอ่ะไม่มี hunter อะน้องไม่โดนเกาะอะครับ
สายซุ่มสายซุ่มที่สูงได้เปรียบจ้า
เออ อืม
ที่สูงมันได้เปรียบ
ที่สูงก็ได้เปรียบก็มา เอานำไปขื่อดินำดิเอาไปดิ เอ้าโอ
ว่าแล้ว
้ ไอ้ขื่อเอ้ย
ไม่น่าไปคนเดียวเลย
ของขึ้นบอกทีวี
เนี่ย
Charger
สมน้ำหน้าโอ้อะไรครับเนี่ย
บอกให้ไปก่อน บอกให้ไปก่อนโอ้โหไอคอนเทนต์อีกแล้ว
เสียง Charger
ไอ้คอนเทนต์นะ
นี่ไงไปคนเดียว
คอนเทนต์คอนเทนต์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
hunter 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 เอา hunter
ข้า ยิงโดนผู้หญิงนะอ๋อ
เอาหลัง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังช่วยเขาก่อน
โอ้ยมันว่ะ
ช่วยเขาก่อน
<laughs> มันว่ะ
มาเร็ว
กูกำลัง reload กระสุนอยู่เลย
โคตรคอนเทนต์เลย
คอนเทนต์คอนเทนต์
มันว่ะ มัน
อุ้ยสามศพสามศพ
โอ้ toxic มาแล้ว
เฮ้ยมีฮะมีฮะเนี่ยระเบิด
toxic
toxic กันไป <laughs> toxic นี่อะ toxic ปาไปละ
โตแอมนำมา toxic โอ้
เบื่อทาง ROV ต้องมาดีต่อ
ไหนยิงเลยระเบิด toxic ระเบิด toxic
ROV กับ
อือ
toxic อยู่แล้วมาเกมนี้ toxic ก่อน
Viper ก็ toxic อะ
โอ้ยโอ้ยแหลก พี่หมีโดนลุมพี่หมีโดนลงแขก
อือ
อุ้ยอ๋อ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 
หลัง
อือ
อ๋ออยู่ปิ้นมาจากไหนเนี่ยตายหมดตายหมดตายหมด
โดนลงแขกโดนลงแขก
อืออืออือ
เฮ้ยเจนหมดแล้วพี่หมดแล้วเจน
ฮะฮะ
อืออืออือ
อย่ายิงผม
เฮ้ยคนนี้เขายิงไม่ใช่ผมยิงใครยิงวะ
มันหมดแล้ว
ฮะ
พี่เป๋อยู่
พูดทีละคนดิ
อะอะไรอะไร
ไม่ผมจะบอกว่า
อ่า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 
เป็นอะไรเนี่ย
เชื่อ
อ่า
เฮ้ยอ่านเฮ้ยพี่มีอ่านดิคอมเมนต์เนี่ยอ่านยังไง
อะไร
ใครมีตุก13มาเล่นกับผมได้นะ อยากเล่น
อ๋ออยากเล่น
ได้แล้ว
อ๋อโอเค
ตาต้าเนี่ยตาต้าเกมเมอร์เล่นเดดบายเดด
ผมไม่เล่น <laughs> เคยดูแล้วแต่ไม่ได้เล่นอ่ะเพราะว่าคอมกาก
ของพี่แนวเดดบายก็มีโคมซื้อโฮมอะ
มันไม่ต้องใช้ความแรงก็ได้
อ๋อเพิ่ม Sweet Home Survive มีเกม
โฮมซื้อ โฮมสวายอะ
Sweet Home Survive มี
แต่ไม่ได้เล่นเลยซื้อมายังไม่ได้เล่นเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ซื้อมามันยังไม่ได้เล่นเลย
ใครเลือกได้ขอเลือกเดดบายเดี๋ยววะ
สกีไม่ทัน
เอาดีเดดบายรออยู่นะน้องเกม
มีสามคนนี้เลยเขาเติมเนี่ยผมไม่ได้เติมอ่ะเอาไปเติมอย่างอื่นหมดเลย
เล่น เล่น Roblox ดีกว่า Roblox แบบไอ้เบสเบสเบสเอ
เอา Roblox Roblox น้องวันอาทิตย์เลยมาได้ป่ะวันอาทิตย์เล่นวันอาทิตย์นะวัน
บาย
Roblox อะ Roblox
เราบอก
วันอาทิตย์มีอะไรจ้ะ
อ๋อโอเคโอเค
อุ้ย
1 ทุ่มโอเคโอเค
พันยา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปจ้ะเขามีอะไรจ้ะ
หัวแตกหัวแตก
หมายถึงแนะนำไม่ถ้าจะเล่น Roblox อะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาพันยาให้ดิ
เอาไม่มียาไอ้คือเดี๋ยวยิงให้เลย
เอามาให้ดี เออ
ฉุกเฉินเดี๋ยว
อะไรอ่ะ is okay anti virus
โอ้ยเสียงตัวอะไร อ่ะ
colon is viral 2
เจอนะ Charger นะ
หึ
Charger นะ
Do I speak English too?
Charger เหรอ
Charger นะ Charger นะ
บีฮอปบีฮอป
Charger นะ
ไหนอะ
เอาผมบีฮอปไม่ได้เฉย
Yeah.
อยู่
Yeah.
เสียงอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ค่อย
โอ้ถ้าบีฮอปได้มันละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาขาด
ปืนกลปืนกลใครจะเล่นปืนกลอ่ะเฮ้ยไม่มีว่ะ
<laughs> มีแต่ลูกซองเอาไว้ล่ะ
จำได้ว่าไม่มี
<laughs> มีแต่ลูกซองเหรอ
ๆดีไม่ได้เปิด
ขึ้นก่อนได้เปรียบนั่นไงระเบิด
นี่
เอามา
เลยตี
เอาทำไมจอดำเอามาแล้วมาแล้ว
ดูแล้วแข่งดีไป
ใช่ใช่ใช่
เอ้าผมยังไม่เข้าเลยคนจอยแบบ
นักแข่งวาโล
คงจะชอบนะได้เสียเอ
<laughs> เสื้อเอเอเลย
โอ้ทำไมผมยังไม่โหลดวันเนี้ยเฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรครับรอได้รอได้
ของน้องเกมคือไงเล่นไม่ได้หรอกไม่น่าไหว
หรือมันไม่ต้อง
อะไร อะไรฮะ
เอาโมงอ่ะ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 
บูลลี่เหรอฮะบูลลี่เหรอฮะ ฮะ
อุ้ยอุ้ยลากหัวลากหัว
ผมได้แค่นี้ก็บุญหัวผมแล้ว
อุ้ยเนี่ย ลากหัว เนี่ย
เออ
ผมคม
คม
ดูดีเงินมันขึ้นไม่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไหนมันเนี่ย
ไอแอป CPU มันขายตลอดเลยนะคอมเนี่ยดู stream มันทุกวันเลยประมาณ20,000แบบการ์ดจอ3670ป่ะ
อืม
การ์ดจอ20,000 11,000
เออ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 น้องเกมอ่ะ
ไอแบบอัน boxing นะ boxing day อ่ะสกต่อย
บ็อกซิ่งคือแบบ
นี่ยามาเก็บเอาเนี่ยอยู่เนี่ย
ไหนเดะ เดะ เดะเดะ
บิวมาเก็บเอาบิวลี่โค้ด
เออวิ่งผ่านไป
เป๊ปคุณโค้ดเป๊ป
โอเค เอาอะไร
เออยาว
เอาโอเคเฮ้ย hunter เอา
เออสวย
สวยอะไรไอ้คือ
นั่งลากหัวลากหัว
นิสัยไม่ดี
อุ้ยไอ Spitter เนี่ยคนตาย
สปิเตอร์
สปิเตอร์สเปกเตอร์สปิเตอร์
เกมมาแหละไอ้คือ
อ๋อไม่มีอันสลีไง
โดนลาก อุ้ยอุ้ย สงสัยอันนี้อยากโดนลากหัวผม
จะเครักผม
อุ้ย
โด เดี๋ยวจะหมดแล้วว่ะ เดี๋ยว
มันเด้มก็บอกว่าแย่ไอซีจ้าจ้า you know
อย่ามาแทง
เฮ้ยแทง
แทงคือ
เอาปาคีบขึ้น
เอาเนี่ยล่วงไม่ดีโอ้โห
อ๋อ
อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มันป้ามารถแล้วก็มาทุบ
ปั่นกับน้องก็มา
โอ้โห
โอ้ยล่วงหมดเลยตายยังเนี่ยเอาโอ้ยมันยังปาหินอีกเอาโอ้โห เอ้ย
อ้าวมันอยู่ไหนวะผมมอง
ยิงมันก่อนยิงมันก่อน
กระสุนหมด
หาตัวไม่เจอ
เอาอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงมาเร็วยิงมาเร็วยิงมาเร็ว
อะกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด
ผมมองไม่เห็นมันนะพี่
เอา
มีขวาน
ล่วงสวย
มีขวานเอ้าโอ้โห
ตาย
เอาอย่าเพิ่ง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 
เอ้ามันอยู่ไหนอะผมมองหามันไม่เจอ
เฮ้ย
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
สงสัยมันเป็นที่มอดผมมั้งน่ะมันน่าจะบัก
เย้ย
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเอ้ยนิดเดียวไม่
เฮ้ย
เอ้ยมาเร็วมาเร็วมาชุบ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 
ไปปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เร็ว
จะล่วงแล้ว โอ้น้อง
เย่เย่
มี
น้องก็ชุบทีหลังดีกว่า
เอา เอาดูก่อน
ชุบคนนี้ก่อนครับ มาลุกขึ้นมาน้องฟันเลยนี่ไง
เอา มีอะไรในใจปะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เปล่าวะคอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์อีกแล้ว ไปเยอะจังวะ
หลายคลิปเลย ตัดยาว คลิปดองเพียบเลย
เฮ้ยเขาลง
คลิปดองเพียบเลย
ใช่ พี่ชอบลงประมาณ15 หรือ 20 นาที
เฮ้ย เอ้าอะไรตุ้มตามตุ้มตามวะ
เนี่ย ทางขึ้นเนี่ยมันมีทางขึ้นอยู่
safe house อยู่ข้างบนน่ะ
ใช่มีทางขึ้น
ไอ้เขาทำอะไรกันวะ
นี่ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วใครอะใครอะเฮ้ยใครอะเอ้ยเอาฟันหน่อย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 
เออ เล่นแต่มีด
กระสุนหมดอะครับกระสุนหมดกระสุนไม่มีแล้วอะมีแต่ขวาน
โอ้เล่นสไนเหรอวะ
อื้ออื้อ melee ขอ melee สักคลิปขอ melee หน่อย melee melee
อ๋อมีเลยคืออาวุธประชิด
ใช่ใช่นั่นแหละ
มีเลรถอะไรอะ
เออ
เฮ้ย
เล่นมุกเล่นมุกละ
มาเมีย
ไปแล้ว โอ้ stream นี่สุดยอดวะพูดเยอะซะด้วยวันนี้
ก็หลายคนนะ
เฮ้ย
เล่นกับพี่บีโคตรเงียบ
ข้างหลังเลย
เล่นกับพี่บีโคตรเงียบบอกตรง
เนี่ย safe house วันนี้
ดูนำหน้าเขาตลอดแล้วต้องไปชูบตลอดเนี่ย
หน้าก็โดน
เอา ก็ไม่ตายก่อนน้องอ่ะ
แนวหน้าตลอดเหรอ
<laughs> เออ
แนวหน้า
เนี่ยลูกซองเนี่ยแนวหน้าอยู่แล้วเล่นสายลูกซอง
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ ไปไกลไปไกล
เย้ย เย้ยเย้ยขี้ขวารัวๆ
เอาไปทางไหนกันวะเนี่ย
เอา
สวัสดีคนดูด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ยอื้ออื้ออื้อ
ถึงไม่เมนก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
เติมมาศูนย์นั่นเติมมาศูนย์นั่น
เอาผมลงทางแล้ว
อ้าวเฮ้ย ไปช่วยคุณนะก่อนนะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ <laughs> มาเป็นเพลงเลย
ใครอยากเล่นก็นั่นแหละ
มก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 
มีดิสด้วยเข้ามาเลย
มก
นี่ไม่ไหวแล้วขวานแล้วขวานแล้วขวานแล้ว เยอะเยอะเออ เอา
สวยสวย
เกมทุกเกม ผ่านชนะได้
เออเออขวานขวานเอาขวานแล้วประชิดแล้วประชิดแล้วประชิดแล้วเออ
ผ่านกูเฉยเลย
ผมเป็นแนวทางเข้ามาโทษโทษ ทีมเวิร์คชิบหาย
<laughs> ทีมเวิร์คคืออะ
ตีคุณภาพจริงๆเกมตีเราเนี่ยคุณภาพมาก
ทีมเวิร์คทีมเวิร์คคือ
ลูกซอมบี้แก่
เฮ้ยล่างเอาก่อนเอาก่อนไอ้น้องอย่าเอออย่าพึ่งล่วง <laughs> อย่าพึ่งล่วงเอาโดนเกาะเอา
อะไรวะสุลมุนชิบหาย
เออชุลมุนไปละ <laughs> อือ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 เมเลแล้ว <laughs> เมเลแล้ว
มีพยาบาลบ้างไหม
เฮ้ย
มีพยาบาลบ้างไหม
คุณโค้ดมีอ่ะ
มีผมมี
มีพยาบาลชุบหน่อย
โค้ดเป๊ป โค้ดเป๊ปโปเนลล่า
อุ้ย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  ขึ้นไปก่อนอุ้ย
อ่ะ
อุ้ย runner bro I'm runner
เออเฮ้ย
เอา
I'm runner
อุ้ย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 
เฮ้ยหลัง
มันเกมคนเล่นเลยหรือ runner
อุ้ย
หรือ runner
Boomer
มาลองมิว อ๋ออ๋อ อุ้ย
บอก พี่มีเกมพี่ตัวพี่เล่นนะโคตรหัวร้อนเลยเกมอะไรวะมิเลอร์คือมิเลอร์เอ็ดอะ
เอามันไม่ได้เอ้ย
มันต้องชินทางด้วยมันต้องในนี่ด้วย
ใช่ เวลาผมกดอะไรวะแอนอะไรวะเอ็ดอะไรไงมันนำทางมัน
ไม่ได้วะ
เอชตือดึงตือตึงเอาคนละอันนะบอลลู
กดซ้าย
หน้ามันหันไปเองอ่ะเวลาผม
ขวาขวาขวาชุบเพื่อน
เป็นทหารเอาปืนมายิงประชาชน
เต็มเลย ศูนย์เลย5 นัด
Five Nights at Freddy's True ไม่เล่นอ่ะ Five Nights at Freddy
ไอ้ไหนมันอยู่เฉยๆต้องนี่ไงจับต้องดูกล้อง
ใช่และกระจำสแกร์ด้วย ไม่ใช่เปิดไปจอหนึ่งมันแห่จะไม่เอาแล้ว โอเค
โอเค
โอเค let's go
ไม่ใช่โอเคมันตกลงไปเลย
go go go
โอเค let's go คุณไม่เด็กแล้วนะ
go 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 go
เคาน์เตอร์คือว่ามีภาคไทยใช่ปะ
เอาเลยพวกไปต่อ เอาเลยพวกไปต่อ
เคาน์เตอร์มีภาคไทยใช่ปะ
เม มดเสียงบ้านไทย
ใช่เขาเล่นจาแดง
เป็นมด
เฮ้ยใจะเย็นก่อนรอเขาก่อนดี
ได้ได้ได้
เขาไปเปิดไฟเหมือนผมเนี่ย
<laughs> เปิดไฟ เปิดไฟแบบน้องเกมอะ
มาแล้วมา
<laughs> เปิดไฟ
ล่างสองมาแล้ว
น้องเกมคือ
โอ้ผมวิ่งแทบตาย
เฮ้ยแทง
เฮ้ยแทงเอ้ย Charger แทงก็บ้าแล้วน้องเอ้ย
เปิดไฟ
โอ้โห เอ้าโดนดึงไม่รู้ตัว
โดน
เกมน้องเกม เปล่าเปล่าเปล่า <laughs> ไม่มีอะไร ใส่หื่น <laughs> ใส่หื่นเอ้ยเอาพั่วดิเล่นพั่ววะ
วิ
เล่นไปกี่นาทีแล้ววะ
บ้านสงบจังเลย บ้านสงบจังเลย
อ่ะเดี๋ยว
อะไรวะ
ส่งสัญญาณความช่วยเหลือแล้ว
เอ้ยมีปืนแกนลิง
เฮ้ยเล่นดิเล่นเลยเล่นเลย
ป้อมปืนเลยเออเล่นเล่นบ่อยแล้วจัดเลยจัดเลย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
เอาเลย
มันมีตัวที่ข้างเลยผม
มาดูกันนะครับใครจะตายก่อนมาดูกัน
นี่มีถังแก๊สอีกเอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
อ้าว ช่วยตัวเองเด้อไม่ได้ช่วยคนอื่น
เอ้ยอะไรช่วยตัวเองเลย
เฮ้ย
ไปหลายๆคำอย่างวะ
อีก ได้
สมมีตีเอ้ยนี่ไงมีปืนข้างล่างเดี๋ยว
สูงอยู่ข้างหลังนะสูงอยู่หลัง เฮ้ย
เอา
เอ้า
เอา
โอ้โห
นี่ก็ไม่ยิงให้เขาเลยนี่ก็ไม่ยิงให้เขาเลย ไอ้น้องเกมไม่ยิงให้
นึกว่าน้ำลึก
ไม่ยิงให้พี่หมีเขาเลย
นึกว่าน้ำมันลึกไง
ว่าน้ำลึก ไม่เหมือนไอ้แมทไททานิกอะโดน Charger ตกน้ำเลยฮะ
แบบไททานิก
ไอ้คติสมอลเล่
ไททานิกว่ะ
ไอ้
อุ้ย
เอา โอเค
โอเค
ไอ้ Hunter นี่มัน
เอากระสุน
กระโดดไปมา
เอาเกมอ่ะเออ
จะเอากระสุนโดน Charger ผลักไป
ตอน
มาทุสาระคือ
<laughs> ไมเคิลไมเคิล
ลบยาก่อน
สาม
อาฮิ
แล้วเสาร์อาทิตย์อะ
ไมเคิลแจ็คสันเนอะอาฮิฮิ
ตลาดสักตายโหด
โอ้ยเดดบายสนุกอ่ะเล่นด้วยเดี๋ยวไปเล่นบ้างแล้วไม่ได้เล่นเดดบายนานมาก
พี่ไม่ถูกใจสิ่งนี้
เออ
เขาไม่ถูกใจเลยเพราะว่าสากมันอันตรายเกินไปสากมันเลด เพราะว่าเกมไม่ต้องเลือดสาดไง
อะไรแทง
อุ้ยอุ้ย Charger พี่ Charger เออ
ขนาดเขาลงมอสยังลงมอสแบบอะไรวะแบบน้ำกรดไม่สีแดง
น้ำกรดอะไรบ้าเปล่าน้ำสีขาวเปล่าเฮ้ยเฮ้ยน้ำอะไร
มองไม่เห็นช่วยด้วยผมมองไม่เห็นแทง อุ้ย
โอ้ยซี่ อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมาแล้วแทงคือ
นั่นคือ เอาไป
เอาไปกิน
มันคืออะไร
อุ้ยมันอยู่นี่ใช่ไหมนี่มึงโดน
อ๋อจริง
ใครจะเป็นหนุ่มฮอตหรือสาวฮอตดู
เผา
ไม่เอาผม
เอ้ย โค้ชเป๊ปโดน
เฮ้ย 1 ทุ่มครึ่งนะ อย่า 1 ทุ่มครึ่งนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ 1 ทุ่มครึ่ง
ค่อยๆกู
ไปยังไปยัง
คืออะไรหนุ่มครึ่งครึ่ง
เอาเจอกับไอ้ทีมนั้นเอเวอร์ตันเลยน้องเอเวอร์ตัน
โอ้จบแล้ว
อ๋อจะบอกประจำว่า รายวันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันต้อง เมื่อก่อนผมเล่นกับพีพีก็วันพฤหัสวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ไม่ใช่ใช่ปะวะจำไม่ได้
จำไม่ได้ก็มา
วันตูมเลย
จำได้แต่วันพฤหัสอย่างเดียวแล้วก็วันเสาร์และวันอาทิตย์ แค่นั้น
อ๋อโอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย
วันเสาร์เขาลงคลิปไง
โอเคโอเคใช่ใช่ใช่ลงคลิปลงคลิป
อยู่ด้วยกันนานจำได้หมดแหละ
ติดคือวันนี้แหละ
ใช่ตั้งแต่รู้จักคุณมาผมก็นั่นแหละ
ความสัมพันธ์แบบไทยลาวดูปกช่องไว้ดูปกช่องไว้
อันนี้ เรือใช่ไหม
เอาเอาเอา ช่วยไหมอ่ะช่วยไหมอ่ะเอ้ยเอ้ยช่วยไหมอ่ะดูดีกว่าดูว่าอยากได้คอนเทนต์อยากได้คอนเทนต์เออได้คอนเทนต์ว่ะ เอ้าพี่หมีเราไปแล้ว
บอกแล้วใจเย็น
เอาชุบพี่หมีได้ไหม เฮ้ยอย่าน้องอย่าไม่เอา
มันจะไม่ผ่านเอานะ
ให้บทพระเอกหน่อยให้บทพระเอกหน่อย
มันจะไม่ผ่านเอานะ
อุ้ย Boomer
แล้วยาก็หมดแล้วด้วย ยาก็หมดแล้ว ยาในบ้านไม่มีแล้วยาหมดแล้ว
แต่บานสักคนเลย
เออ
เซรุ่มก็พอเซรุ่ม
หัวแตก
เซรุ่มมีไหม
ผมให้คุณโค้ดไปแล้วน่ะโค้ดเป๊ไปกล่องนะ
นี่หมดนายแล้วเนี่ยโอ้ แบบเอาลูกซองก่อนลูกซองโอเค
ไอ้ประเด็นน่ะ
ติดเล่นซะแล้ว
อุ้ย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 
คุณไม่ติดคือคุณไม่ติดเล่นซะแล้ว
ไม่พวกเราติดคือโอเค
อุ้ย
เออช่วยกัน
ชื่อคราวนี้หน้าแบบโอ้โหสุดยอด
เฮ้ย
แต่น้องอะไม่อะต้องมีอะไรกับน้องชัวร์
ฮะ เป๊ปกัวเดโอล่า ใครที่เคยเป็นแฟนแมนซิตี้น่าจะรู้ดีคนเรามันยินดี
โอ้ย
เอาเฮ้ย
ไอ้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 ข้างบนไอ้ ไอ้ไอ้
ปล่อยจากการไปเลย
เอา
ล่วง
เป็นมะม่วงเลย
มันอ่ะ
เป็นกล้วยปิ้งเลยเอา
มาเร็วลุกขึ้นมา
เห็นไหมสองพี่น้องติดขื่อวันนี้แหละสองพี่น้องติดขื่อ
พี่ผมชุบพี่อ่ะ
ไม่รู้ว่าไปท่าเรือละ
มาแล้วมาไปก่อนแล้ว
จะโดนอุ้ยโคตรเร็ว
ไป ตายอ่ะ
มาเร็ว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 
ไปท่าเรือละ ไปละ
จะเป็นคนตายก่อน
เราไปท่าเรือแล้วบ๊ายบายไปท่าเรือละ ไปท่าเรือ ไปท่าเรือละ
เอา
ไปก่อนเพื่อน
คอนเทนต์ อื้อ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 เอายิงด้วยกันไม่ได้เฉยเอาเออ โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย่